เด็กหนี
ต้นไปไหน
น้องหนีเข้าบ้านค่ะ
นิกไปนั่งหลบไปต้น
น้องเล่นอะไรอ่ะ
เดินไปไม่เอา
มาเล่นกับพี่ไป
พอพอแล้วรีบๆถ่ายแล้วอีร้องไห้ เอ้ยร้องไห้น้องนิกเอาเฮ้ย
เอาบังแล้ว
บัง
ให้ซีนเขาหน่อย
งงแล้วงงเดี๋ยวร้อง
บังสิไม่บังอ่ะบังเด็ก เอ๊ะ
น่างงมากเลย
งงงงไม่ไม่
มานี่
ให้มาหนี
ตรงนี้ตรงนี้มองกล้องก่อนแล้ว
กุ้งตรงนี้มองกล้องพี่กุ้งก่อนลูกมาเร็ว
ยิ้มเลยครับ
เอ๊ะคนนี้มันหนีอ่ะ
หนึ่งสอง
มันหนีไม่ยอม
หนีไม่ได้ค่ะนั่งอยู่
มันหนีไม่ได้
น่ารักค่ะน่ารักโอเค
ตกใจซะก่อน ดู
เออนั่นแหละนั่นแหละ อะไรนั่นแหละนั่นแหละกุ้งกุ้งกดไว้เยอะๆเลยลูกนั่นน่ะ
ร้องแน่เลยค่ะเนี้ย
แอคได้เลยแอคได้เลยแอคได้เลยแอคไปเลย
กำลังงงไง งงสุดๆเลยนะน่ะ ตัวเล็กเอ้ยหันมาทางนี้เออมองหน้านี่เออ
อ่ะโอเค
ได้ไหมได้ไหมกุ้ง
เอา
เฮ้ย
ไม่คนหนีเข้าบ้านไปเลย
กุ้งถ่ายไปเลยลูกเอาเป็นแบบ
อันนี้กลัวไง
ไปแล้วไปแล้วอ่ะ
อันนั้นเดินได้แล้วหนีแล้วอันนี้ไม่รู้
อันนี้เดินไม่ได้ ยังไม่ได้ หนีไม่รู้มันหนีไปไหน
ไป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 
ป้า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 
ได้แต่งง งงงงอ่ะงงงง กองตากระต่ายเดี๋ยวหาลูกนิกไม่เจอลูกนิกลงแล้วลูก
น้องนิกน้องใส่กระดิ่ง
เดี๋ยวลูกนิกกับลูกนิกอยู่ไหนลูกมาดิ
ตอนเสนอหน้าขึ้นมานิดนึงค่ะ
เสนอหน้า โอ้ยค่ะ
เสร็จยัง
ได้ป่ะได้ป่ะ
ได้ยังอ่ะไป
เอ้
เสร็จแล้ว
ขอบคุณค่ะ
อะไรป่ะต้องการอะไรอีกไหม โอเค
มันจิ
ไปกลับรถตู้
มันจะขา
เราก็กลับรถตู้แล้วกลับแล้ว
เมื่อกี้ทำไมแต่งตัวเร็วอ่ะ แค่มันเข้ามันเข้าเสื้อมาคลุมเอากระโปรงมามาดใส่หมวกจบ ต้องเข้าป่ะ เขาชอบพืชอ๋อ น่ารักแล้วก็น่ารักก็ ตอบแบบเต็มใจหน่อยได้ไหม
ต้องไปทางไหน
มาทางนี้ใช่ไหมฮะ
อะไรเหรอ ยายาตอนแหลซื้อ
ไปไปไปไม่ได้ซื้ออะไรอ่ะ
อันนี้ของตัวเอง
ซื้ออะไร
อ่ะต้น
อ่ะถ่ายถ่ายถ่ายโอ้ถ่ายถ่ายถ่ายลูกนี้ถ่ายลูกถ่าย
นิกนิก
มุมนี้ลูก
กล้องไหนครับ กล้องพี่เขาสิลูก
กล้องนี้ลูกกล้องแดงนี่ลูกกล้องนี้นะ
ถ่ายแล้วพี่
เออ เร็วครับเร็วครับ
ดูดูของที่ระลึกก็ได้ดูของที่ระลึกก็ได้ค่ะเดี๋ยว
ได้ค่ะที่แบบเลยเลยเลย
อ่าเลือกของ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 
อะไรค่ะเลือกของ เอาเลย
กูรู้
ดูดูข้างหลังก่อนค่ะได้ค่ะ
ธนูเหรอ
ตามสบายนะคะ ฮัลโหลไปถ่ายเดี๋ยวน้องสองสาม
เอาไหนครับ แจ็คเอารูปที่ระลึกพี่ไปหน่อยปะ
หันหันหน้าออกมาหากล้องนิดนึงได้ไหมลูก
อะไรค่ะ
อ่าหันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาหน่อยลูกนะหันหน้ามาหน่อยอ่าต้อน
หยิบมาคนละอันลูกแล้วมาโพสถ่าย
อันนี้กล้องนี้ลูกกล้องพี่กุ้งนี่ลูกเออ
กล้องพี่กุ้งลูกกล้อง
นี่ครับกล้องนี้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 
ลูกมีกล้องพี่กุ้งนะกล้องพี่กุ้ง
โอเคอ่ะพี่จะถ่ายไหมครับอ่ะถ่ายเร็วครับเร็วครับไหนครับกล้องอยู่ไหนพี่อ่ะถ่ายให้ครับมาครับ ถ่ายไหมครับครับ
เอาอ่ะ
อ่ะครับกล้องนี้นะลูกหนึ่งสองสาม โอเคครับโอเค
เอาอยู่รูปหนึ่งค่ะกัน
โอเคครับหนึ่งสองสาม
กัน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณเจ้า
โอเคครับ ไปลูก
ไม่เป็นไร
ป้ากลับรถตู้ของจริง แล้วลูกนุ๊กนิกอ่ะ
ต้องแลกเปลี่ยนกันหน่อยไหม
ขอแวะร้านนี้อีกร้านหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ร้านพวกของ
มีปัญหากับชาครับ จริง
มาดูลูก
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
อ๋ออ๋อโอเคงั้นงั้นเลยค่ะเลยเลยเลย
มีปัญหากับชาวเขาอ่ะ
หน้ากระชา
ได้เป็นพรีเซนเตอร์ชาวเขาอ่ะ ได้ป่ะโอ้โหลุงไม่ขึ้นมาเนี่ยเมื่อคืนบอกเป็นพรีเซนเตอร์ชาวเขา
เออมันสวนมากล้องมาติดกล้องตลอดอ่ะแย่เลยว่ะ
ของพี่ค่ะ
มันซักลำบากเนาะ แต่น่ารักอะน่ารัก
เราขึ้นผิดทางมาตอนแรกมันขากลับ
เออมันน่าเหมือนเออ
ไม่ค่ะ
ขอโทษค่ะใช้แรงเยอะ
อ๋อเหรอเดี๋ยวก่อนขอน้องเข้าห้องน้ำก่อน
ตรงที่ร้านขายของ
น้ำเปล่า นี่เปล่า
นี่ค่ะ
เขาเหรอ
อ๋อตาสวยนะอ่านแล้ว นี่ค่ะ
เข้าห้องน้ำ
แลดูเหมือนอยู่องครักษ์ องครักษ์ก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะพี่
เร็ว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  ขึ้นก่อนพี่ได้ขึ้นได้ไม่งั้นพี่ขึ้นไม่ได้ น้อง ขึ้นก่อน
เอาถ่ายอยู่เลยถ่ายตรงนู้น ไปถ่ายตรงนู้น
ไอ้จิ๊บ คนอย่างกูเคยอารมณ์เสียเหรอ
เหน่เหน่
ไอ้อย่างนั้นไม่ได้เรียกอารมณ์เสีย
ไปลูกขึ้นรถตู้
รถรถรถ
เดี๋ยวเจอกัน
ไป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 
แต่ไปเจอกันนะ
สีส้มโอเค